สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับโต๊ะเกมเมอร์นะครับวันนี้จะมาเล่นนะครับกับพี่เป็นสบายผู้น้อง นะครับ รอสร้างเสร็จ ขออภัยนะครับ ถ้ามีคำหยาบก็ต้องขออภัยอีกนะครับ
มาแล้วเข้าไปเลย
แต่หนูไม่มีให้เล่นอ่ะ
ผมหน้าถ่ายยัง
แน่ดู
พี่ถ่าย30 วิละไม้
ถ่ายยังไม่ขึ้นอ่ะ
เลมไวไฟเลมอนนะ
เห็นแล้ว
เธอรักฉัน
สวัสดีครับ
ไม้เอาแบบดีๆหน่อยก็ได้
สวัสดีครับ
ฝาก channel น้องนะครับไมมิสกุจิ channel ครับ
ทีมผม
โอ้ยคันตาโอเค เข้ามาในเซิร์ฟของใครก็ไม่รู้ มันอยู่ไหน
วันนี้เราจะแกล้งน้องกับพี่นะครับ
ไปที่
มีสองคนเลย โอ๊ยแป๊บนึงอย่าเพิ่งกระตุกกระตุกกระตุก
โอ้ยโอ้ยยัง
ตีพี่ใหม่อ่ะ
ยกเลิกก่อนโอย่าตี
มากดตรงนี้ กดได้ปะโอเคได้ มา ไปเลย
หาดิ
โอ้ยใครมา
โอ้ยอย่ายุ่ง
ไปไกลๆมุกพัน หรือว่าเราไม่ค่อยได้
โคตรรำคาญเลย ขอให้ขอคำหยาบขอสำหรับคำหยาบ
ไปเล่นตรงนู้นเลย
วันนี้จะทำการแกล้งน้องกับพี่กันนะครับ
ก็ไม่ให้ดูไง
ไปตกนะ ด้วย
แกล้งพี่อย่างเดียวดีกว่า
โอ้ยช่วยหนูด้วยอย่าตีหนู
ไม้ไม้พูดหน่อยพูดหน่อยแต่วันนี้จะแกล้งพี่ข้าว
สวัสดีค่ะ
พูดเบาๆจะแกล้งพี่ข้าว
เราจะมาแกล้งพี่ข้าวกันนะคะ พี่เราอยู่ข้างบนนะ
พี่เพราะฉะนั้นพี่เราจะไม่เห็นจอเราแน่นอน
คนนี้ใครอ่ะคน
พี่เองอะนะพี่เอง
อ๋อคนนี้ใคร
นั่งตัดต้นไม้นั่งตัดต้นไม้เดี๋ยวพี่ไปยิงให้แป๊บนึง
พี่เราอยู่ตรงนี้นะคะ
โหมาพี่ตัดต้นไม้ทีเดียวหมดเลยอะ
พี่เราคนนี้นะคะ
มาตัดต้นไม้ดิ
โอ้ยรอด้วยรอด้วย
ให้ตัดต้นไม้เวลาตัดต้นไม้ตัดอันล่างสุดนะเอาหนูรัดไว้
คืออะไร
แบบว่าตัดทีเดียวปุ๊บมันร่วงหมดหมดต้นเลย
ไหว
แต่ใบไม้ไม่ร่วงหมดนะ
เดี๋ยวเราจะมาลองตัดกันนะคะ เฮ้ยกลัว ทุบไม่ได้เอาได้ละ
วันนี้จะมาเป็นผีกระสือกันนะครับท่านผู้ชม
พี่ต้นมันไม่เห็นเลยอะ
หรือเป็นเพราะพี่คนเดียววะ
เขามีนี่แหละ
ของเราไม่ร่วงนะคะ
เราสงสัยเราเป็นเพราะพี่คนเดียวอีอีจะบอกไว้ก่อน ไม้เปื้อนอะไรน้ำลาย ไม้ตรงท่อนไม้
เดี๋ยวแล้ว
ที่จะทำอะไรน้องแอง
เดี๋ยวดูรูปคนก่อนโอ๊ยมันแหลกอะ พี่ตุ๊กกินน้ำยาละ
อันนี้แม่งบ้าไง
ขัดหน่อย ไปพี่ข้าว
โหลดลงไปทำไมเนี่ย
เฮ้ย
สวัสดี
ทำให้หนูหน่อยดิ เปล่าไม่มีเลย
ต้องอ่ะไม่ต้อง
ทำให้มาไม่ได้ว่ะพี่ทำมันทำได้คนเดียวมาต้องโหลดแอปอันนี้มา
แอปอะไรอ่ะ
ไอ้ที่มันเป็นรูป
อ๋อ
น้องแอง
ลบไปแล้ว
เอ้ยอะ
เดี๋ยวเราจะพี่โต๊ดอยู่นิ่งๆนะหนูจะลองมุดไปหาพี่โต๊ดนะ
โอ้โห
มาแย่งดินเฉยๆผิดอะไร
อยู่นิ่งๆเอ้ยบอกให้อยู่นิ่งๆพี่โต๊ดลองมาตรงที่พี่ข้าวขุดดิ ไป หัวพี่โต๊ด หนูจะเอ้ยอย่าเตะขอโทษครับไปขี่ม้าดีกว่า
พี่ว่าพี่เลือกได้อย่างนี้ตก
หมด
ขอฆ่าตัวตายก่อน
ว้ายช่วยด้วยขี่ม้าอยู่ หนูตกมา เฮ้ยพี่โต๊ดทำไมพี่ลอยได้
พี่จะฆ่าตัวตายเนี่ยไหมเอ้ย
ไหนปล่อยตัวลงมา เฮ้ย เฮ้ยลอยอยู่นะ
ไปดูน้องเลย
อ้าวเฮ้ย
ไปสีแดง
แค่ติดกัน
ดูดิ
พี่ข้าวไปไหน
เฮ้ยมีมาด้วย
ใช่แต่เราขี่ไม่ได้ พอขี่แล้วก็ล่วงเฮ้ยจะข้ามมาทำไม
อ้าวพี่ขี่ได้
เฮ้ย
ไม่เวลาเราขี่ปุ๊บเราจะล่วง
อ้าว
เห็นไหม
ต้องขี่ไปเรื่อยจนกว่าจะมีหัวใจขึ้นมา
อ่ะงั้นหนูขี่เลยนะ
วันนี้เราจะเสก
อ้าวหัวใจขึ้นมาแล้ว
ลูกธนูเอ้ามาคิวจะขึ้นเลยเหรอ
ขี่หัวใจขึ้นเลยนะ
อยู่กับพี่กุ๊ก
มันเป็นเฉพาะคอมพี่โตหรือเปล่า
อะไรพี่จุก
ลูกธนู
อะไรแม่
ไปเจ้าอ้าวหลุดแล้ว
ชวับชวับ
แองขี้ฟ้องอ่ะ
ชวับชวับแอ
ที่รักแอม
พี่ข้าวก้มทำไมหนูก้มตามนะ
บิน
หนูเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงดูดิ หนูเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงดูหน่อย
ไม่เหรอไม่ใช่ไม่เป็น Power Ranger
คืออะไรวะ
Power Ranger อะ
พี่ข้าวทำไมพี่ข้าวมีขวาน อ๋อเดี๋ยวหนูจะ
ทำไมพี่ข้าวมีหวาน
ก็ขา
ฮ่าฮ่า
ให้กระดาษลง
ไอ
หัวใจขึ้นแล้ว สุดยอด อ้าวเหี้ย
อุ้ยม้าตายเหรอเฮ้ยสงสารพ่อหนูไปขี่ม้าตัวนั้นดีกว่า
<laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ได้เถอะ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ไอ้
ทำไมขี่ได้อ่ะ
เย้หัวเอ้ย
อะไรโกมะโอ้โหโกมะ
มันตีเอง มันตีเอง เอาจะขี่ม้าเว้ย เอาดูดิหัวจะขึ้นมาแล้ว
มันมาตี
แล้วมันก็ทำให้หนูร่วงลงมา
ตีทำไมเรา
หวยอยู่เล่นดิ
พี่ข้ารอหนูด้วยหนูจะขึ้นตามพี่ข้าไปสู้ๆ
ขึ้นมาทำอะไรกันเนี่ย
ขึ้นไปหาพี่โต๊ดไง
ขึ้นมาพี่ลง
ลงไปเลย
ทางขึ้นมีง่ายๆมันไม่ขึ้นกัน
ไอ้ตก
ทางนี้มันขึ้นโคตรง่ายมันไม่ขึ้นไปขึ้นกันทางยากๆมันโง่จริงเว้ยเนี่ย
อะไรวะ
ฉลาดนะเธอ
คุณฉลาดมากเลยเหรอ
อือฮึ
เป็นไรอ่ะ
ไปแล้วเหรอ
จะต่อยหน้า เอาเปล่า
เอา ไปได้ไป
มาเอาให้พี่ข้าวต่อย
อ๋อ
ไปเล่นน้ำดิ
ฮะ โอ้ยพี่เข้าไม่อยู่
จะเขาตายดีกว่า
แม่มานี่
พี่ตายแล้ว แม่งมากันหมดบ้านเลยไปเลย
คือมีเด็กกวนประสาทมานะคะ
อ่าฮะ
เราขึ้นได้แล้วเย
อย่ากระโดดที่ประตู
้ อ้าวหายไปไหนกันหมดอ๋ออยู่นั่น
มันอาจจะไม่สนุกเท่าไหร่ สำหรับการแกล้งครั้งนี้
จะด่าภาษาอะไรดีเนี่ย
น้องแอง
เฮ้ย จ้า เหม็นตูดใครตูด
น้องแอ
จ้าต้องตูด
ง
ตาจะไหล
แน่ๆ
ไม่ได้ตก
ไปดูหาปู่
ไป
จ้าอยู่นี่ดูหาปู่
หนูหาแจ็คเลย
เดี๋ยวพี่เรียกแจ็คนะ
แจ็ค
ไม่งั้นก็อย่าเอากู
แจ็คแจ็คอยู่หลังบ้านใช่
หนูลบคลิปดีกว่าเดี๋ยวค่อย
แจ็ ค
เพราะอยู่ที่นี่มันปวดเหลือเกิน
แจ็ ค
อุ้ยเสียเลือดเลย
แจ็คบอกว่า จะมาอาจจะรับไปตีหมวย
แจ็คซื้อตอนไหนอ่ะ
เนี่ยพี่โต๊ด
อย่ายุ่ง
จะดูนี่ปะ
เฮ้ยจะตีหนูทำไม
ใครตีมาวะ
พี่โตตี
ไม่ล่วงเอง
เราไม่ต้องเล่นอะไรแบบ
ดู
ใครจะตีหนูทำไม
มา
เนี่ยอยู่กับพี่มันเบา
หนูดูนั่นหนูจะแต่งว่า
เอา
บอกว่าอย่าเตะ
ไอ้มา
อ่ะ
ดูดีกว่า
เอาไปดูตรงนู้นด้วยกันเลย
แองเป็นไรอ่ะ
นี่ค่าซุปดิ
ก็แค่ YouTube นะ ทำไมอ่ะ
เอานี่
ก็จะ ก็ไม่ทำไมหรอก
เนี่ยหัวใจขึ้นแล้วอ่ะ
อยากเล่นเกมอ่ะ
ไม่ให้เล่นอ่ะ
แล้วมันก็พาทำร่วง
เล่นเกม
หมั่นไส้อยู่
เมื่อกี้หนูยังไม่ได้สร้างบ้านใน minecraft เลยนะยังไม่ได้สร้างเลย
หนูจะสร้างบ้านใต้ดิน
พี่สร้างบ้านแห่งความหลุด พี่สร้างบ้านแห่งความตาย
ไม่
พี่ข้าวมีขวานไหมขอขวานหน่อย
ครับพี่ตัดต้นไม้ก็ครับ แต่เขาตีกูหลายครั้ง
ตัดต้นไม้ได้กี่ต้นถึงจะคราฟได้
สี่ต้นก็ครับได้แล้ว
เอาตรงๆนะ
เอ้พี่ข้าวเอาอะไรไปครับ
สี่ท่อนดีกว่า
เฮ้ยเออสี่ท่อน
หนูหาต้นไม้ก่อนนะ
หนูวิ่งเร็วไม่ได้ว่ะวิ่งเร็วแล้วมันกระตุก
เฮ้ยดูดิน่ารักอ่ะหวย ข้าว หวย
ค่าดับไปค่ะ
ข้าวหวย
ใครเขาเอาน้ำยาอะไรมาใส่พี่ไว้แม่งตีตัวเองเฉยเลย
หวยดูยูทูบ พี่ก็ดู เนี่ยที่พี่เล่นแต่พี่ยังไม่สร้างบ้านยังไม่เสร็จ
เล่นอะไรอะมู
ไม่ได้เล่นดูพี่ข้าวเฉย บอกว่าพี่ข้าว ตอนพี่ข้าวเด็กๆ
เฮ้ยใกล้จะมืดแล้ว
อะไรไม่ต้องดูหรอกเด็กๆอะ
พี่คนเต็มห้องเลย
หนูกลัว
ดูแต่ YouTube ไป
พี่ไม่ไหน มาดูเอง ดูก็ได้ดูก็ได้
ครับก่อน ครับก่อนนะครับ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  อ้าวไม่ครับไม่ได้หรอ
กดตรงนี้สิ โง่
อ้าว
ต้า
และอันนี้คืออะไรวะ
ไม่ได้เรา
ใครชื่อเราอ่ะ
ฟ้าอุ้มไม่เลย
มันไม่มีอ่ะอ๋อเอาไม้มา
ใครชื่อเรา
หนูอยากดูดิอะไรไม่รู้เรา
โอ๊ยทะเลาะกันทำไมเนี่ย น้องแอมมาหาพี่มา ที่อะไรเนี่ย มาหา
เป็นไรกะ โดนอะไรกะ ฮะ โดนอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ผ้าก๊อตยาย
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่งูผ้าก๊อต
โอ้ย
กลัวอะไรไม่กลัวนะกลัวพากอด เจริญ
มาเล่นเกมกับพี่มาเลย
ไม่รู้ว่า
ไม่ร้องนะ
ดู
ไม่ร้องก่อนอึ๊บก่อนอึ๊บ
ถือไอ้แผลใคร
อึ๊บยัง
ไม่นะไอ้แผลไอ้นะ
ไอแพดพี่เป็นไรอ่ะ
เอาวับชูแวบ
ทำไมวิ่งเร็วอ่ะ
ข้าวมา
ใครวิ่งเร็ว
อะไรพี่อยู่ตรงไหนวะ
ทำไมวิ่งเร็ว
ถ้าวิ่งปกติพี่
ก็สองรอบนะ
พี่มุกก็
เดี๋ยวมี
พี่มุกก็มีแล้วอ่ะนะ
โอ๊ยทะเลาะกันทำไมเนี่ย
อะไรยังไม่รู้เลย
โอ้ ย จะ
เดี๋ยวกูจัดมวยไทยให้เลย
เราจะเถินนะ
จับไปเลยว่าข้าวเดี๋ยวนี้เลย จ้าอะไรก็น้อยน้อยน้อยอย่างเดียว
น้องแอนหาพี่มา
พี่ต้นบ้านนะ
ใครจะเล่นคอมกับพี่บ้าง เล่นไหม
พี่ข้าวเอาอะไร
เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย
ไหน
เนี่ย
ไหน
ไอ้โต๊ด
มังก รมังกร
ต้องอ่ะมึงกงมึงกรอะไรกูไม่เนี่ย
บอกว่ามังกร
วิ่งแล้วไม่รู้อ่ะ
หนูกระตุกอยู่เนี่ย
ห้ามไม่ได้อ่ะ
นี่ลงมาหาหนูก้าหนูอยู่ตรงนี้
ไปตรงไหนของโลกวะพี่ยังไม่เห็นมาเลย
จะตายแล้วเนี่ย
ลงไปหาตรงที่ มันลึกๆอะหลุมเดียวนะ พาหนูขึ้นไปก่อนดีกว่า
แล้วมันปีนอ่ะ
ใครมันมาลงตอนนี้ พี่ไม่น่าเข้าลูกหลานอย่าเยี่ยมเลย วัน เจอป่ะมาโหลดดิ
อะไร
เอาเวีย
ไม่ โอ้
อย่าแกล้งน้องปวดหัว
ย
พี่หามากันมาโหลดเอาเวียกัน
ไม่โหลดบอกว่ามันโหลดไม่ได้
มีเปล่า
ลบเกมสิ
ลบเกมเลยไม่มีเกม
แต่พี่เล่นกับพี่ข้าวก็ได้เดี๋ยว
ใครลงมาวะ ช่วยหนูทุบหน่อยดิ
จ้า
เฮ้ยพี่โตตัวอะไรอ่ะ
อะไรตัวหัวทำตกใจ
เฮ้ยมันตัวอะไรวะพี่ข้าว
มีหัวเดียวเหรอ
ใช่ เฮ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
มังกร เมื่อกี้พี่ก็หนีไปเหมือนกันอะ
น่ากลัว มีขาด้วย เฮ้ยตัวอะไรวะอ๋อมันคือเป็ด
ว่ากูไปค่ะโอ๊ย
คือเกี่ยวหนูขึ้นมา
เจ๊
เกี่ยวหน้า
ไก่เยอะเยอะเยอะไก่เยอะเยอะ
ให้หนูขึ้นไปด้วย
เฮ้ยมาอย่าคุด ขึ้นมา
อ้าวเฮ้ย
อดไปพี่ไปแล้ว พี่ไปหาพี่ข้าวก่อนพี่เป็นผู้ดูแลเซิร์ฟ
ห้ามทำนะห้ามทำนะ
เพื่อนกำลังเอา
ไหนอะวะเนี่ย
ห้ามทำนะ
พี่ข้าวอยู่ไหน
เอง
พี่ข้าวอยู่ไหนเนี่ย
ตัดไม้อยู่
แล้วอยู่ไหนกันเนี่ยเอ้ยอยู่นี่มันกำลังหลับอยู่
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่จะเรียกพี่ข้าวมา
เอ้ย เฮ้ยพี่โตเป็นหัวมังกร
พี่ข้าวชื่ออะไรนะ
ทำไมหนูตีพี่โตไม่ได้พี่โตเป็นอมตะ
อยากตบคนในสายอ่ะ
มาพี่เป็นหมาแกก็จูง นะแกก็จูงหมานะ
ไอหมา
มีหลายเชือกอันนี้ไม่จับหลายเชือกอะ
ผมวิ่งเลยแล้วก็ตุกอ่ะ
ของพี่โคตรกระตุกอะ
หนูหาพี่ข้าวก่อนข้าวอยู่ไหน
มีเขาแล้วโอ้โหนั่งเดินไกล
ผมก็วางไม่ดูอีก
ไหนอ่ะ พี่โต๊ะอยู่ไหนเนี่ย
พี่เรียกมานี่
เอาผมออกผมมันเปลวทำไมอ่ะมันเปลวก็เอาออก
ตีหนูสักอย่าง
มุกเป็นไรเนี่ยรำคาญว่ะ
ก็ตูพี่มุก
พี่ชื่ออะไรวะ
จะถู
เร็วๆกระตุก
นี่ไงพี่เจอตัวพี่เจอมาแล้ว
หนูเจอพี่ข้าวแล้วพี่ข้าว
รักกันมากอะ
เอ้ยเอาไปเข้าหาย
มังกรไปแล้วเร็ว เลือดลดแล้วเนี่ย
อ้าว เฮ้ยตีดู เว้ยเลือดโดนแล้ว
จะไปไหน
โอ้ย
แป๊บรู้สึกมาก่อนดุ
มา
โอ้มันได้ จะแบบอะไรวะเนี่ย
อยากกินเอ้ย ใส่พูดอะไรนะ
พี่ชาก็เป็นหมาสิ
เออ
อะไรน้องสาว
หนูจะพี่
จะเป็น
กระตุกขี้พอเลย
อุ้ย อารมณ์
ไปวินเดอร์
ว้าวดอกไม้เยอะมากวางวะ
เป็น
สันตะ
อุ้ยพี่โตสร้างมันตูกัน
ตรวจ แล้วน้องนักแล้ว
เริ่มสร้างบ้านตัว หนูลอยเลย
โดบิคาลาลาลา
เฮ้ย พี่อยู่ไหนอะ
ไม่รู้พี่แซงมันไปไหนตัวไหนอะพี่ไม่รู้ตัวเลย
หนูหลงทางนะเนี่ย
ไม่ มาอยู่
ไหนอะ ไหนพี่โต๊ะอยู่ไหนเนี่ย
เดินมาเดินผ่านภูเขามาเลย
กุญแจ
มันตามมาถึงต้นไม้เลยแต่
แล้ว
ใครตามวะ
พี่โต๊ะตามมาตามไปฆ่าหนูเนี่ยเลือดหนูเหลือสองอ่ะ
แต่ดูดิ
อาหารหมดแล้วไปฆ่าหมูก่อน
ไม่เอา
ไม่เอาอะไรเยอะ เอาวีวะล่ะเดี๋ยว
ต่อยสดปะล่ะ
มาดิ
มาดิ
ขอดูหน่อย
มาดิวีไหน อยู่ไหนวะ
ทำไมหนูตีพี่โต๊ะไม่ได้
อย่าขุดต้นไม้อยู่
อย่ายุ่งหนูตัดต้นไม้อยู่
เอานี้ไปไปเข้าไป
เอาอาหารให้หนูที่หนูไม่มีอาหารกิน
พี่จะเหยียบนะ
ดูดิเลือดจะหมดแล้ว
พี่ข้าขอขวานธรรมดาดิ
ดูบาร์บี้
อย่าโดนตัว
ชอบเปลี่ยน
หนูตัดต้นไม้ดีกว่าไหม
อย่าโดนตัว
พี่โต๊ะตกปลาให้หนูหน่อยเด
พี่ข้าวตัดต้นไม้ต้นนี้ให้พี่ข้าวมานี่มานี่
พี่ฮะเมื่อกี้พี่ฮะเมื่อกี้พี่ดูบาร์บี้หนูก็ไม่ได้ดูอีก
มุก
อยากดู
เก็บต้นไม้เอาเก็บต้นไม้เอาแล้วกัน
ไปดูบ้านตัวเองดิ
ถ้าจะดูบาร์บี้เหรอ
ผู้ชายพ่อมึงดูบาร์บี้เหรอ
<laughs>
โอ๊ยเจ็บ
ใครจะเอาไม้เอาเลยนะพี่ตัดให้แล้ว
ทุกวัน เร็วๆสิเร็ว
ว้าวไม้หนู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  ไม้หนูคนเดียว
ไอ้ไม้อยู่ไหนวะ
อยู่นี่อยู่ที่ไม้หนูหนูกำลังเก็บไม้อยู่ ฮ่าฮ่าไม้ขโมยไปหมดแล้ว เฮ้ยพี่ข้าวมีขวานอะไรอ่ะ
พี่
ไม่รู้เก็บมา
พี่ขวานอยู่ไหนพี่ข้าวมาให้ดูอ้อยตายแล้ว
เหยียบน้ำ
พี่โต้ขอขวานหน่อย
มาเอากับพี่ดิพี่ตัดต้นไม้ให้ยังไม่พออีกเหรอ
ไอ้ซ่า
ยังไม่พอหนูขอขวาน
โอ้โหแม่ง
ไม่รักแล้ว
เอาที่ชาร์จออกเลย
ไม่ชัดแล้ววะ
เดี๋ยวมันก็หมด
เฮ้ยหนูเข้าไปไม่ได้
พี่ไปนะ
เล่นหน่อยก็ไม่ได้
ไปไหน
เล่นอาวี
มุกผัดกันเล่นด
พี่ข้าวเพื่อนพี่ข้าวเล่นอาวีอยู่ปะ
ี เมื่อยปากไรสัตว์ดิ
ฮะ พี่ข้าว
อย่าหนี
ฮะ
เพื่อนพี่ข้าวเล่นอาวีอยู่ปะ
หนู
เออเล่นอยู่
อย่าพี่จะตายแล้วไหม
ไม่หนูดู บาร์บี้
มาพี่มา
คนละตาได้ไหมอ่ะ
เออเพิ่งนึกออกไปเลยขวนพี่ อย่าดูตัวไม่ต้องมายุ่ง
ไปคิว เกาะคิว
โอ๊ยอ่ะ
ว้ายสม
พี่
มาเห็นพี่บอกพี่กระโดดสูง
หนูได้ก็ขวนอีกอ่ะ
ไหนวะไหน
หัวมังกร
บาร์บี้บาร์บี้บาร์บี้
ชวบปุ้ม
บาร์บี้
เว็บ
ไหม
เว็บ ที่เป็นกระต่าย
หนูดู
วันนั้นค่ะ
กินแอปเปิ้ล่
ไม
เพราะหนูเก็บแอปเปิ้ลไม่ได้หนูขอเอา
ไลซ่าดูได้ปะล่ะโอ้พูดไม่คิดเลย
ดอกไม้ออกไปนะ
บาร์บี้ก็มีผู้ชายเขาชื่อเค
เฮ้ยบอกว่าอย่าตี
ไม่
ก็ไม่รู้ว่าหญิงน้อยเนี่ย
อยากดู
แต่แป๊บนึง
ไม่หญิงดูไม่ได้
ลงมาเลย
ไปดูด้วยกันไปดูด้วยกัน
จะถือมา
ไม่ถือ
ฉี่ ไม่ใช่
เดี๋ยววางให้ไม่ต้องถือ
อย่าเก็บของด้วย
ทุกคนเลือกก่อนเราเลือกก่อน
เดี๋ยวเลือกให้
สุมะเร็งเต็งเต็ง
ไม่ นั่ง นั่งเดี๋ยวเปิดให้
ของเอามาให้หนูเลยของมาคืน
อยู่ข้างหลังข้างหลัง หัดดูซะบ้างนะวันหลัง
ต้องยุ่ง ได้ยัง
อย่ากดอะไรนะ
พี่ฮันนี่กินเป็ดออกเลยนะ
มันก็
อย่าออก
เอาวีใช่เอาวี
เล่นอาวีเหรอ
บอกว่าอย่าออกอย่าออกบอกไม่มีเอา
ไม่บอกไอ้น้อยชี้ชูช่าง
โลนชิงจุงกังกุมาติงตุงหลิงตะมันตุง
ว่าไปหลวง
แอปเปิ้ลหนูหาย
ติง
มาเถอะหน่อยเดี๋ยวตาเสีย
เราได้เอาวีกัน มาโหลดดิเอาวีอะ
บอกว่าหลุดไอ้มันกินแอปเปิ้ลนี้ไม่ได้เหรอ
อุ้ย
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับเบ
ใจเลย